วิธีป้องกันศัตรูพืชทุเรียน และวิธีลดอุณหภูมิให้กับใบของพืชทุเรียน มีขั้นตอนยังไงบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ จากคลิปก่อนนะครับที่แนะนำตัวนี้ไปนะครับก็คืออัมเบล่านะครับก็คือตัวเนี้ยที่เคยแนะนำไปก็คือ หนึ่ง ช่วยกรองรังสี ยู วี นะครับแล้วก็แสงที่เป็นอันตรายจากพืชทุเรียนนะครับสองนะครับก็คือช่วยลดอุณหภูมินะครับทำให้ใบพืชทุเรียนไม่ sunburn นะครับลดอุณหภูมิได้ สี่ถึงห้า องศานะครับแล้วก็อันที่สามนะครับอันนี้สำคัญเลยก็คือช่วยพรางต้นทุเรียนนะครับไม่ให้แมลงศัตรูพืชทุเรียนรู้นะครับว่าเราปลูกทุเรียนอยู่นะครับทำให้เขาไม่เข้ามากินทำลายพืชทุเรียนของเราที่เราปลูกอยู่นะครับคลิปนี้นะครับจะทดลองใช้จริงๆเลยนะครับผมนะครับต้นนี้นะครับมีอยู่สองต้นก็คือต้นนี้นะครับนี่ครับใบเขียวปกติดีทุกอย่างนะครับเพิ่งซื้อมานะครับเป็นกิ่งกระโดงด้วยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับใบดูนะสวยๆเลยนะครับมาวางใกล้ๆกับต้นนี้ครับต้นนี้โดนไรแดงนะครับกำลังฉีดอยู่เลยครับเนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ยครับโดนโดนไรแดงเข้าเล่นงานนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับผมแต่ว่ามันยังไม่ลามมาต้นนี้นะครับมันยังไม่รู้ว่าต้นนี้ก็ทุเรียนเหมือนกันนะครับมันยังไม่ลุกลามนะครับเพราะว่าเพิ่งเอามาตั้งไว้นะครับทีนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะนะครับไอ้ไรแดงทุเรียนเนี่ยมันก็กระโดดจากต้นนี้มาต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้มันกินหมดแล้วมันกระโดดโดดมาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ครับอัมเบล่านะครับอัมเบล่าตัวนี้นะครับฉีดกันไว้นะครับก็คือเหมือนซ่อนเลยไม่รู้เลยว่าไอ้นี่ไอ้ไรแดงอยู่นี่มันไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่ต้นทุเรียนนี่หว่ามันอาจจะคิดว่าเป็นต้นอื่นมันไม่กินเดี๋ยวลองดูว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองใช้จริงๆเลยนะนะครับจดไว้นะวันนี้วันที่สี่นะเดือนหนึ่งนะครับหกเจ็ดนะครับนี่ก็คือจะเริ่มฉีดเป็นครั้งแรกมาเริ่มกันเลยครับลุยอัมเบล่านะครับไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็นดินนะ kaolin clay เป็นดินนะเป็นดินขาวนะครับเป็นดินไม่ใช่สารเคมีนะนะครับปลอดสารพิษอัตราการใช้นะอยู่ที่ห้าสิบกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรอ่ะอันนี้ก็คือน้ำหนึ่งลิตรนะครับใช้อยู่ห้าสิบกรัมนะครับอันนี้คือหนึ่งกิโลนะครับนะครับน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวลองเปิดมาดูนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ครับมันจะมีรอยประฉีกก็ฉีกเลยครับพับฉีดนี่ครับ เห็นไหมบอกแล้วนี่ครับเป็นขาวๆนะครับ เป็นดินนะเนี่ยนะครับเป็นเคลือบเคลือบนะเคลือบใบนะครับผมนะครับแล้วก็เนี่ยครับใช้ช้อนเอ่อตักดิจิตอลนะครับ นะครับ จะบอกเลยว่าเอ่อ มันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะก็ปรับให้ศูนย์ให้เขาให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ อ่ะนี่ครับศูนย์แล้วนะเห็นไหมฮะนี่ครับก็คือศูนย์ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์นะครับผมนะครับเราก็ตักให้ได้ห้าสิบกรัมเพราะเราใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับตักให้ได้ห้าสิบกรัมนะครับนี่ครับช้อนอย่างนี้เลยสามสิบกรัมนะครับนะครับน้ำหนึ่งลิตรอ่ะใส่ไปครับสามสิบกรัม โอ้ นี่ครับสามสิบกรัมนะครับหนึ่งลิตรนะครับเอาอีกยี่สิบนะอีกยี่สิบกรัม อีกยี่สิบกรัม นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดเลยไปนิดนึงนะครับเลยไปนิดนึงนะครับยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับอ่ะใส่ไปเลยครับ น้ำหนึ่งลิตรนะครับอ่า อืมนี่ครับใส่ไปแล้วครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับโอ้นี่ครับ ใช้ไปด้วยกันนะครับดูว่าใช้ได้ผลหรือเปล่าต้องลองครับอย่างนี้ของมันต้องลองนะครับนี่นะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบปาเห็นไม่เท่าลงมือทำครับต้องลองลองจริงนะโหนะครับเป็นข้นเลยนะครับเป็นแบบนมเลยนะเหมือนนมเลยก็คนให้เข้ากับน้ำนะครับโอ้โหข้นคลักเลยนะครับโอเคครับเราก็เอาไปใส่ฟอกกี้ฉีดเลยเนี่ยครับมันจะช่วยอำพรางอันนี้ข้อดีทีเด็ดเลยนะนะครับช่วยอำพรางไม่ให้แมลงมากินมาทำลายพืชทุเรียนเรานะครับผมนะมันก็โตดีแล้วไม่ต้องเสียค่ายาค่ายานี่หลายตังค์นะนะครับแล้วพืชทุเรียนก็โตไม่ดีอีกฉีดเลยครับมาฉีดแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยครับโอ้โหดูดินะครับฉีดก็เป็นไงนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นขาวๆนะนี่ครับมันจะเป็นขาวๆเป็นจุดๆขาวๆนะครับนี่นะก็ยังไม่เคยฉีดนะครับฉีดครั้งแรกเหมือนกันเป็นจุดๆขาวๆอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับโอ้โหเคลือบช่วยเคลือบนะครับ จะได้ผลหรือเปล่านะครับนี่ครับฉีดเคลือบให้หมดเลย อำพรางนะเหมือนเหมือนซ่อนตัวไงซ่อนตัวไม่รู้ว่าตรงนี้คือพืชทุเรียนนะคือใบทุเรียนเนี่ยคืออาหารของแมลงใช่ไหมฮะถ้ามันไม่รู้มันดูไม่ออกดูไม่เป็นมันคิดว่าเป็นต้นอื่นมันก็ไม่มากินนะครับมันก็ไม่มากินเนี่ยโหนะครับฉีดแล้วก็เป็นอย่างนี้ขาวจั๊วะเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่าฉีดเฉพาะต้นนี้นะนะครับต้นนี้นะครับนะครับก็จะเป็นนะครับเป็นขาวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับผมพอฉีดแล้วนะครับเป็นอย่างนี้นั่นนะครับก็เขาแนะนำว่าให้ฉีดทุกๆเจ็ดวันนะครับก็เดี๋ยวเจ็ดวันก็ฉีดทีนึงนะครับฉีดให้ทั่วๆนะ นะครับ ดีกว่าแมลงมานะโหนะครับมันมีสารเหมือนจะมีสารจับใบด้วยนะนะครับมันเหมือนมันเงาๆนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นของใหม่เลยนะครับ เป็นของมาใหม่เลยนะถ้าได้ผลก็เดี๋ยวจะบอกต่อนะครับเนี่ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่าเอาต้นนี้ต้นต้นแล้วกันนะครับต้นนี้สักต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าต้นนี้ก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้เหมือนจะมีเริ่มมีแมลงมาแล้วด้วยนะครับต้นนี้นะครับเผื่อช่วยไว้ได้นะครับกันไว้ก่อน ถ้ามาแล้วอาจจะไม่ทันนะครับถ้ามาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันนะถ้ายังไม่มาก็อาจจะยังกันได้นะครับอ่ะฉีดกันไว้เลยครับดีนะมันก็คือพรางนะมันน่าไอ้แมลงนี่มันรู้ได้ไงว่าอันนี้คือต้นทุเรียนมันรู้ยังไงมันรู้ได้ไงมันอาจจะได้กลิ่นหรือยังไง นะแต่อันเนี้ยพอเราฉีดไปปุ๊บมันก็จะแบบ ซ่อนไงมันพอมันไม่เห็นปุ๊บมันตาบอดอะเหมือนแมลงตาบอดอะมันก็ไม่รู้ไงไม่เรดาร์มันจับไม่ได้มันก็มันก็ปลอดภัยไงทุเรียนเราก็ปลอดภัยนะประมาณนั้นแหละนะหลักการทำงานนะต้องฉีด ใต้ใบด้วยหรือเปล่า ฉีดก็ดีนะฉีดไปเถอะ นะครับใต้ใบ นะครับฉีดให้มันทั่วๆเลย นะครับฉีดไปเถอะ ไม่รู้ว่าต้องฉีดใต้ใบหรือเปล่าแต่นะฉีดไปด้วยแล้วกันนะครับ มันเหลือนะไม่หมด นะครับฉีดไป ฉีดใต้ใบไปด้วยนะ ตอนนี้บนใบเข้มดีแล้วนะครับ แต่น่าจะฉีดใต้ใบด้วยอ่ะ เนี่ยครับฉีดให้หมดเลย ถ้ามันได้ผลจริงก็จะสุดยอดเลยนะนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ต้องเสียค่ายาแมลงศัตรูพืชนะครับประหยัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นทุเรียนเราก็จะโตได้ดีนะแล้วมันไอ้นี่อีกอย่างก็คือมันช่วยลดอุณหภูมิ นะครับช่วยลดอุณหภูมิ ใบไม่ไหม้ตอนนี้มันมีสภาวะโลกร้อนทำให้โตไม่ดีนะครับโตช้าไม่ได้ผลผลิตผลผลิตก็น้อยนะครับเนี่ยครับก็ตัวนี้ตัวช่วยนะครับช่วยให้ ต่อสู้กับภาวะโลกร้อนได้นะเกษตรกรยุคใหม่ต้องสู้กับภาวะโลกร้อนนะครับผมโอเคยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับฉีดให้หมดเลยนะครับหนึ่งลิตร ฉีดให้เกลี้ยงไปเลย หนึ่งลิตรก็ใช้ได้เยอะนะนะครับยังเหลือเลยนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นคราบอย่างเงี้ยนะครับไม่อันตรายนะครับเป็นดินขาวนะครับผมไม่อันตรายฉีดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวฝากติดตามนะครับเดี๋ยวจะฉีดทุกเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่าการฉีดอัมเบล่านะครับจะช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืชทุเรียนนะครับแล้วก็ทำให้พืชทุเรียนโตได้ดีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับฝากติดตามไปด้วยนะครับถ้าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ